ครัวเอกขเนก เอกขเนกเนี่ยกาแฟ คนผู้สาว เพิ่นเปิดแต่เช้านะครับ2 โมงเช้า อยู่นางรอง กาแฟเปิด2 โมงเช้าแต่ส่วนอาหาร ยังบ่เปิดครับ อยู่อำเภอนางรองทางมาวัดภูผาม่าน เป็นร้านอาหาร ยังบ่เคยได้กินดอกแต่ว่าผ่านมามาเลยสั่งกาแฟ เราจะชมวิวทิวทัศน์ดีนะครับมาช่วงนี้นะ กำลังเข้าหน้าหนาวพอดี อากาศเย็น ครัวเอกขเนกครัวบ้านสวนเอกขเนกก็เข้ามาเลยครับทาง Google นางรองเด้อไปยัง บรรยากาศโอ้อยู่นะ เห็นบ่ ต้นเสม็ดแดง เสม็ดแดงเสม็ดแดง สวยงามครับคำกิบ คำกิบ120สวยงามบ่ครับเดี๋ยวสิเฮ็ด สิเลียนแบบ โอเคครับ